สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้น้ำมีมีดหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อลุงมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เรามารับชมมีดขุดว่านนะคะ ทุกท่านนะคะ มีดขุดว่านของหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นมีดครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านนะคะ มีดครูบาอาจารย์นะคะนี่ค่ะ เป็นมีดที่ขุดว่านที่เอามารักษาคนนะคะ ทุกท่านค่ะ สมัยก่อนเนาะไม่มีหมอที่ ห่างไกลความเจริญนะคะนี่ค่ะ3เฉพาะใบมีดนี่3 นิ้วครึ่ง3 นิ้วกว่าด้ามรวมฝัก7 นิ้วนะคะ ทุกท่านค่ะ ด้ามรวมฝัก7 นิ้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะปิดด้วยเงินนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ดูความเก่าความแก่ดูนะคะนี่แหมนะคะ ทุกท่านเม็ดปลานะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เป็นมีดสองเป็นมีด เงินนะคะ ทุกท่านเป็นเงินนี้เป็นเงินนะคะเนี่ยค่ะ ที่เป็นแหมในตรงนี้เป็นเงินนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้จะ เป็น ทองฝาบาทนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ตรงกลัดนี้จะเป็นทองฝาบาทนะคะ ค่ะ เป็นมีดที่เก่าแก่เป็นมีดครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นท้าวเทพสุวรรณนะคะ ท้าวแห่ง ความศักดิ์สิทธิ์ปราบพวกผีปีศาจนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์มีความเข้มขลัง ค่ะ เรามารับชมข้างในกันเนาะนะคะ ความเก่าความแก่นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ จะสวยงามมากนะคะเนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยเป็นลายก็จะเป็นลายโบราณนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นลายโบราณนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพศนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านสร้างขึ้นมาพศนี้ท่านก็จะ จานไว้ รอยจานรอย เจิมไว้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านนะคะ วัดหนองโพนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ที่ท่าน คิดค้นทำมีดว่านนี้ออกมามีดขุดว่านนี้ออกมาก็คือ จะรักษาคนนะคะ ทุกท่านแต่สมัยก่อนห่างไกลความเจริญอยู่ที่กันดารอยู่ตามป่าตามเขานะคะ เป็นที่ป่าดงดิบนะคะ ทุกท่านค่ะ ประชาชนก็จะเข้าไม่ถึงหมอเวลาไม่สบายมานะคะ ทุกท่าน หลวงพ่อท่านก็ว่าประชาชน อยู่ห่างไกลหมออยู่ห่างไกลความเจริญนะคะ ทุกท่าน ท่านก็จะปลุกเสกมีดขุดว่านมาให้ หมอชาวบ้านนะคะ ทุกท่านหมอสมุนไพรนั่นเองที่รักษาผู้คนเนาะบางครั้งก็จะเอา แล้วแต่สมุนไพรที่ท่านขึ้นไปหาตามป่าตามเขานะคะ ทุกท่าน บางครั้งก็จะอาจมีครกนะคะ ทุกท่านตำ อาจจะบดมั่งตำมั่ง หรือว่าอาจจะมาเอามาต้มมั่งนะคะ ทุกท่านนะคะ มีดเล่มนี้เป็นมีดครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านนะมีด สมัยเก่า นะคะ มีดตั้งแต่ 80 ปีขึ้นมาแล้วนะคะ 80-90 ปีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ข้างก็จะไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านแน่นนะคะ ตรงแหม่นี่ก็จะเป็นเงินรัดนะคะ ทุกท่านค่ะ มีความสวยงามและศักดิ์สิทธิ์มากปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพด้วยนะคะเวลาเราไป เขาไปเดินป่าเดินเขาก็จะ อาจจะมีสัตว์มีพิษกันพวกสัตว์มีพิษ พวกแมลง ที่มีพิษนะคะ ทุกท่านไม่ว่าเป็นงู เป็นพวกผีปีศาจลมพัดลมเพผี ตายอาจจะคนตายอยู่เป็นผีทเวสีผีเล่ร่อนนะคะ ทุกท่านนะคะ ปราบได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะครอบคลุมได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ท่านไปหาของในป่านะคะ ทุกท่านท่านก็จะมี มีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่าน ไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะด้ามรวมฝัก8 นิ้วเฉพาะใบมีด4 นิ้วครึ่งนะคะ มีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะรัดด้วยอลูมิเนียมขาเป็นโตนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะด้ามก็จะสวยงาม ด้ามและฝักนี้จะเป็นไม้มงคลนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นไม้มงคลเนาะที่เขาคิดค้นเอามาทำก็จะเป็นไม้แข็งไม้มงคลนะคะค่ะ เล่มนี้สวยงามกระทัดรัดมากเลยหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านท่านเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกับหลวงพ่อเดิมเป็นครูบาอาจารย์เดียวกันนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่สวยงามมากเลย มีดนี้ก็จะใบมีดนี้ก็จะเป็นเลส นี่ค่ะ ข้างก็จะปิดด้วยอลูมิเนียมผ่าเป็นโตนะคะ ทุกท่าน มวลสารจะอยู่ในนี้ หลวงพ่อลุ่งท่านจะอธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมีความ สวยงามนะคะ ทุกท่านท่านใดสนใจนะคะ ทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ทุกท่านค่ะ บูชาอธิษฐานจิตนะคะ เอาไปไว้ติดตัว ใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนเดินทางกลางค่ำกลางคืนปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยนะคะ ทุกท่านนะคะ วิญญาณที่เล่ร่อนที่เรามองไม่เห็นนะคะ ขับรถไปไหนมาไหนกลางค่ำกลางคืนเนาะ ถ้าท่านใดทำธุรกิจการงานใดทำธุรกิจค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทุกท่านค่ะ บูชาหลวงพ่อลุ่งติดตัวไว้นะคะ แล้วก็เอาไปไว้ที่ร้านนะคะ ทุกท่านค่ะ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองทำมาหากินขึ้นนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ รอยจาน แล้วก็จะมีฝังตะกรุดด้วยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดหลวงพ่อลุ่งท่านจะฝังตะกรุดตรงนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ สนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันค่ะทุกท่าน ค่ะสุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกท่านค่ะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบ สวัสดีทุกท่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ